สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะรายการแวะอับดุลเลาะห์นะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆไปแวะแล้วก็ไปเลาะแถวไหนนะคะตามมาเลยนะคะ
แยกสามสาว เข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะมาแวะที่นี่เลยค่ะมาแวะที่จังหวัดนครนายกนะคะจะเรียกว่าแวะก็ไม่ใช่นะคะก็คือตั้งใจมากันเลยทีเดียวนะคะซึ่งวัดนี้ปักหมุดไว้นานมากๆแล้วนะคะเพราะว่าดูจากรีวิวหลายๆเพจหลายๆเอ่อช่องแล้วนะคะก็เป็นวัดที่สวยงามมากๆนะคะวันนี้ก็เลยมีโอกาสดีที่ได้มานะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางวัดก็มีการปิดเนาะเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะซึ่งตอนนี้วัดก็ได้เปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเราก็เลยเลือกมาแต่เราเลือกมาในวันปกติเพราะทราบมาว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะคะคนจะเยอะมากๆนะคะแล้วก็เอ่อตรงในภายในวัดนะคะที่เราเดินเข้ามานะคะก็จะมีทั้งเอ่อชาวบ้านนะคะมาขายสินค้าเกษตรนะคะแล้วก็ยังมีการเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าให้อาหารโคกระบือนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะแนะนำให้เพื่อนๆมาไหว้ศาลตาศาลยายก่อนนะคะแล้วก็จะมีทางเข้านะคะให้เราเข้าไปไหว้นะคะ
ทางนี้ค่ะ
พระปางเลไลนะคะเป็นพระประจำวันพุธกลางคืนนั่นเองนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะข้างในก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่หรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าพระประธานเยอะแยะมากมายนะคะให้เรากราบไหว้ฉะนั้น คุณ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 ที่เกิดในทุกๆวันสามารถเข้ามากราบไหว้บูชาแล้วก็
ชุดไหนก็ได้
ทำบุญได้ด้วยนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองก่อนนะคะแล้วก็ยังมีการ
หนูเลือกแตะองค์ไหนบ้าง หนูแตะกี่องค์หนูก็
ปิดทองหลังพระให้ด้วยนะคะก็ไม่ปิดทองหลังพระแล้วค่ะทุกวันนี้เอ่อก็มีการปิดทองนะคะพระด้วยนะคะ
หยิบเลย
แล้วนะคะนอกจากจะมีการไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองตรงนี้แล้วนะคะตรงทางออกนะคะตรงนี้ก็จะยังมีให้เราเขาเรียกว่ามีจุดให้เราถวายข้าวสารนะคะสำหรับไป ทำบุญแล้วก็บริจาคให้กับผู้ที่ยากไร้หรือว่าเอ่อน้ำท่วมหรือโครงการอื่นๆที่ทางวัดเขาดูแลอยู่นะนะคะ แล้วทางนี้นะคะจะเป็นทางที่เราจะเดินไปวังพญานาคนะคะนั่นคือจุดกิมมิคของเรานั่นเองที่จะทำให้เรามาตรงนี้นะคะเพื่อนๆท้ายที่สุดที่ดูรีวิวมาตั้งหลายปีนะคะเราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ว้าวมากๆเลยนะเข้ามาข้างในนี่คือวิจิตรงดงามมากๆเลยนะโดยส่วนตัวไม่คิดว่าจะสวยงามขนาดนี้ นะคะก็จะมีนะคะ เอ่อ สมเด็จพระนเรศวรแล้วก็สมเด็จรัชกาลที่ห้านะคะให้เรากราบไหว้บูชาท่านกษัตริย์ของเราก่อนนะคะพอเข้ามาด้านในค่ะเพื่อนๆนะคะเดินผ่านประตูเข้ามานะคะมีความวิจิตรงดงามมากๆเลยนะคะให้เพื่อนๆดูด้วยตาเปล่าเลยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมานะคะบอกได้เลยว่าที่เราเห็นตามภาพหรือว่ามีการถ่ายหลายๆช่องเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าสู้ตาเปล่าไม่ได้จริงๆนะคะคือพอเรามาเห็นตาเปล่าแล้วบอกได้เลยว่าอลังการวิจิตรงดงามจริงๆเลยค่ะเป็นบุญตาจริงๆนะคะที่ได้มาชมนะคะเป็นได้มีโอกาสนะคะมาเห็นนะคะมากราบไหว้บูชานะคะถือว่าถือว่าเป็นบุญของเราอย่างยิ่งเลยค่ะเป็นบุญตาด้วยนะคะมีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะคะมีความประทับใจมากๆเลยนะคะ พอเข้ามาณจุดนี้นะคะตรงนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นวังพญานาคพันตนนั่นเองนะคะอันนี้เขาเล่ามานะคะ เข้าไปก็จะมีพระประธานองค์ใหญ่นะคะตั้งตระหง่านอยู่นะคะสวยงามมากๆเลยค่ะตรงนี้เราก็จะใช้ความสงบนะคะทุกคนเข้ามาก็จะมีความสงบนะคะแล้วก็รักษาความสะอาดนะคะรักษาความสงบนะคะ ว่ากันว่านะคะวังพญานาคแห่งนี้นะคะได้จำลองเป็นวังบาดาลที่มีพญานาคทั้งสี่ตระกูลนะคะก็คือมีตระกูลวิรูปักษ์ก็คือสีทองนะคะตระกูลเอราปถะก็คือสีเขียวนะคะตระกูลฉัพพยาปุตตะก็คือสีรุ้งและตระกูลกันหาโคตมะนะคะนั่นก็คือสีดำนั่นเองนะคะซึ่งในถ้ำนะคะได้ประดับตกแต่งด้วยแสงไฟสีต่างๆที่ให้ความรู้สึกราวกับว่าเราได้อยู่ในวังบาดาลที่เป็นสถานที่ของเหล่าพญานาคนั้นจริงๆเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวถ่าย ถ่ายให้เดี๋ยวตัดส่ง
ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนนะคะเราก็จะเห็นประติมากรรมปูนปั้นพญานาคสวยๆไปหมดนะคะและเมื่อเวลาที่แสงไฟต่างๆส่องมานะคะกระทบกับพญานาคก็จะเห็นเป็นประกายเพชรระยิบระยับสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ วัดมณีวงศ์นี้นะคะเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์นะคะฝ่ายมหานิกายตั้งอยู่ที่หมู่สองนะคะบ้านหนองกระเพาะตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายกนั่นเองนะคะตั้งอยู่บนเนื้อที่เจ็ดไร่สองงานนะคะปัจจุบันมีพระอธิการทองใบเป็นเจ้าอาวาสนะคะวัดมณีวงศ์ตั้งขึ้นเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหกนะคะก็อุโบสถนะคะสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกเป็นอุโบสถสีทองเหลืองอร่ามนะคะด้านในโดดเด่นไปด้วยลวดลายงานแกะสลักบริเวณกำแพงประดิษฐานหลวงพ่อศิวลีซึ่งเป็นพระประธานด้วยนะคะปูชนียวัตถุที่มีพระพุทธรูปปาง ปาลิเลไลอยู่ในอริยบทประทับนั่งบนก้อนศิลาพระบาททั้งสองวางอยู่บนดอกบัว ภายในวัดนะคะยังมีสถานปฏิบัติธรรมนะคะ วังรัตนมณีมหานครบาดาลนคราชนะคะ ประชาชนมักจะมาสักการะพระรัตนมณีมหาบาดาลที่อยู่ภายในถ้ำพญานาคเมืองบาดาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมนะคะ เปิดสอนตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
หันมาหน่อย
อีกด้วยนะคะ
หันมาหน่อย อ่ะเดินมาค่ะอ่ะเดินอ่ะสวยค่ะอ่ะสวยค่ะ
ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนๆนะคะ เพื่อนๆเดินไปณจุดใดนะคะ
ใช่
ก็จะมีพญานาคอยู่รายล้อมตัวเราไปหมดเลยนะคะ สวยสง่ามากๆเลยนะคะ เป็นพญานาคครบทั้งสี่ตระกูลเลยนะคะ สามารถเพื่อนๆก็สามารถเดินรอบๆนะคะ แล้วก็สามารถชื่นชมนะคะ บารมีความงดงามของท่านได้นะคะ ก็สวยงาม สวยงามจริงๆแล้วค่ะ พูดได้คำเดียวเลยว่าสวยงามและสวยงามนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ ทั่วทั้งวังพญานาคก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งจำลอง หุ่นขี้ผึ้งจำลองนะคะ ของพระเกจิอาจารย์ที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวพุทธอีกด้วยนะคะ อย่าง พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ท่านพุทธทาสภิกขุหลวงปู่มั่น และพระครูบาศรีวิชัยด้วย นอกจากนี้นะคะ เมืองนครนายกเนี่ย มันก็ยังมีที่เที่ยวแล้วก็มีวัดศักดิ์ มีวัดศักดิ์สิทธิ์อีกหลายๆวัดนะคะ แล้วก็ที่เที่ยวมีทั้งน้ำตกนะคะ มีทั้งวัดหลวงพ่อปากแดงเนาะ แล้วก็มีทั้งวัดต่างๆมากมายที่ ที่ ที่พอเรามาวัดนี้แล้วนะคะ แล้วเราควรที่จะไป ถ้าเรามีเวลานะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราออกจากกรุงเทพอะ เราตั้งใจมาที่วัดนี้เนาะ แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะใช้เวลาได้นานขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเราออกจากกรุงเทพประมาณบ่ายโมง เรามาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายสามแล้วนะคะ บ่ายสาม สี่โมงแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีเวลาในการ ในการชื่นชมไหว้พระนะคะ ที่นี่ ที่วัดป่ามณีวงศ์เนี่ย เอ่อ แค่หนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าวัดปิดประมาณ ถ้าไม่ ไม่แน่ใจนะคะว่า สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า สิบแปดนาฬิกา เพราะว่าณ ณ ตอนที่เรามาก็คือวัดเนี่ยจะปิดแล้วนะคะ เราแทบจะเป็นคนสุดท้ายเลยนะคะ แต่ข้อดีของการมาสุดท้ายคืออะไรรู้ไหม เราจะได้ไม่ต้องมาเจอมวล มหาชนนะคะที่เข้ามาชื่นชมบารมีภายในวังพญานาคนี้นะคะ แล้วก็ทำให้การถ่ายรูปออกมาสวย หนึ่งละ สอง ก็คือการถ่ายคลิปวิดีโอก็ไม่ได้เจอฝูงชนมากมาย สาม ข้อดีก็คือหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นข้อดีแล้วกันนะคะ แต่ให้เพื่อนๆเผื่อเวลามาหน่อยแล้วกันเนาะ อ่า อย่างออลลี่นี่ก็คือมาถึงประมาณสิบน่าจะ สิบหกนาฬิกา แล้วเรามีเวลาเดินชมแค่ถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ก็ถามว่าเพียงพอไหม ก็ยังไม่ได้ดื่มด่ำเท่าที่ควรนะคะ แต่ถามว่าเพียงพอไหม ก็ได้ค่ะ ก็ได้นะคะ แล้วก็ ยังมีที่เที่ยวอื่นๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนนะคะ ขุนด่านปราการชลนะคะ แล้วก็เอ่อน้ำตกนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ สามสี่ ที่เนาะ เพื่อนๆก็เอ่อถ้าจะมาทางนครนายกนะคะ ก็วางแผนกันดีๆนะคะ จะได้ จะได้มีเวลาเหลือ แล้วก็จะได้มาแล้วคุ้มมา มาครั้งเดียวนะคะ อุตส่าห์เดินทางมาครั้งเดียว เติมน้ำมันมาแล้วเนี่ยนะคะ เที่ยวให้คุ้มนะคะเพื่อนๆณ จุดๆนี้นะคะ ก็พยายามที่จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนๆให้พยายามให้ได้ทุกซอกทุกมุมอาจจะไม่ได้ละเอียดมากพอถึงทุกระเบียดนิ้ว แต่ว่าพยายามเก็บมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็เอ่อเห็นได้ชื่นชมไปด้วยกันนะคะ ถึงความวิจิตรงดงามของทั้งพญานาคทั้งสี่ตระกูล พร้อมทั้งเอ่อฝีมือช่างไทยของเรานะคะ ที่มีความทำศิลปะออกมาได้อ่อนช้อยและก็สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆด้านหลังขององค์ประธานนี้นะคะ ที่เราเดินมาตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นพื้นที่ของคลังมหาสมบัติที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองเพชรพลอยมุก บอกเลยว่าตระการตามากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวพอจะถึงทางออกนะคะ เพื่อนๆยังมีหุ่นขี้ผึ้งนะคะ ของเกจิอาจารย์ดังๆนะคะ เพื่อนๆก็จะมีชื่อนะคะ เอ่อติดอยู่ตามตามรูปหุ่นขี้ผึ้งของท่านนะคะ เราสามารถอ่านแล้วก็กราบไหว้บูชาขอพรท่านได้นะคะอาและแล้วนะคะเราก็ได้มาเจอที่ทางออกกันแล้วนะคะ ขนาดบนทางออกนะคะ ยังมีความวิจิตรงดงามขององค์พญานาคนะคะ ที่เลื้อยอยู่ตามเสาเนาะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็ ตระการตาจริงๆ พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ พอเราเดินออกมานะคะ ก็ยังมาเจอพระประธานนะคะ ที่มีเอ่อพญานาคนะคะ เป็นหน้าปกอยู่นะคะ อ่า แล้วก็มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ลูกนิมิตเหรอคะ ลูกกลมๆนะคะ เราก็สามารถ เอ่อ ฝัง เอ่อ เขาเรียกว่าแปะทอง ฝังลูก แปะทองลูกนิมิตได้นะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะไล่เรียงเกจิอาจารย์ดังๆนะคะ เราสามารถ เอ่อ ก่อนที่เราจะออกไปนะคะ เราสามารถทำบุญนะคะ อาจจะแลกเหรียญไว้ หรือว่าใครสะดวกเป็นแบงก์ก็แบงก์ได้เลยนะคะ ก็สามารถหย่อนลงไปที่บาทเกจิอาจารย์ของเราได้นะคะถือได้ว่านะคะเป็นการมาวัดวัดเดียวนะคะ แต่เราได้ทั้งไหว้พระประธานนะคะ ได้ทั้งไหว้พระประจำวันเกิดนะคะ ได้ทั้งนะคะขอพรไอ้ไข่ได้ทั้งการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือให้อาหารชีวิต เอ่อ ให้อาหารโคกระบือนะคะ แล้วก็ยังได้บริจาคนะคะ ข้าวสารอาหารแห้งนะคะ และยังได้ไป เอ่อ เขาเรียกว่าได้ไปเห็นนะคะ เห็นนะคะ ได้ไปเห็นพญานาคทั้ง เอ่ สี่ตระกูลเลยนะคะ เป็นพันตนเลยนะคะ แล้วก็ยังได้พบเจเกจิอาจารย์นะคะ ได้กราบไหว้เกจิอาจารย์ดังๆหลายๆท่านเลยนะคะ บางท่านเราได้ยินแค่ชื่อนะคะ เราไม่เคยได้เจอนะคะ วันนี้เราก็ได้เจอหุ่นขี้ผึ้งจำลองของท่านแล้วนะคะ เป็นสิริมงคลกับเรามากๆเลยนะ เอาละค่ะ พอเราออกมาด้านนอกนะคะ เราก็จะเจอเป็นร้านกาแฟของทางวัดนั่นเองนะคะ แต่ว่าณวันที่เราไปเนี่ยก็คือร้านกาแฟคือปิดแล้วนะคะ ก็จะเจอเจ้าแมวน้อยนะคะ ที่เป็นเจ้าแมววัดนะคะ เป็นเจ้าแมวเจ้าถิ่นนะคะ ก็เอ่อกลัวคนนิดหน่อยนะคะ <laughs> แล้วก็เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะไปเจอกับเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เราก็ได้มากราบไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมอีกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะกลับนะคะ ก็ขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ให้เราเอ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะอ่ายังได้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันอีกนะคะ ก่อนที่จะกลับนะคะขากลับขอเก็บภาพตรงนี้นะคะ ที่ขาเข้าไปเราไม่ได้เก็บภาพนะคะ ทั้งโบสถ์นะคะ ทั้งโบสถ์นะคะ ทั้งพระประธานองค์ใหญ่นะคะอ่าสวยงามมากเลยนะคะ แล้วนะคะตรงนี้นะคะยังมีพระปังเลไลนะคะที่อยู่ด้านหน้าตั้งตระหง่านเลยนะคะ ตรงทางเข้านะคะเราก็จะเจอพระปังเลไลองค์ใหญ่ก่อนอยู่นะคะ โอเค พอเราออกจากวัดก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็กำลังคุยกับตกลงกับเพื่อนนะคะว่าเราจะยังไปเขื่อนขุนด่านทันไหม ถ้าจากนี้ไปเขื่อนขุนด่านก็ประมาณ สามสิบ นาที มันก็จะไปถึงประมาณ เอ่อ มันจะไปถึงประมาณ สิบแปดนาฬิกาเศษๆนะคะ ซึ่ง สิบแปดนาฬิกานั้นก็คือค่ำแล้วนะคะ เราก็เลยตัดสินใจกันว่างั้นมาคาเฟ่ตรงนี้นะคะ เลยออกมาจากวัดประมาณ สิบห้า กิโลเนาะ ก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองเหมือนกันนะคะ เป็นคาเฟ่เล็กๆ น่ารักๆนะคะ นั่นก็คือ เลอว่าเดอะฟอร่ารีสอร์ทแอนด์สปานครนายกนั่นเองนะคะ เป็นรีสอร์ทนะคะ เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นรีสอร์ทนะคะแอนด์สปาที่อยู่กลางขุนเขานะคะ ในตัวเมืองจังหวัดนครนายก ซึ่งออกห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบห้า กิโลก็ไม่ไกลมากนะคะ ในบรรยากาศที่ท้องนาภูเขานะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆมีมุมถ่ายรูปกระจุกกระจิกนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ แนะนำเลยนะคะ รีสอร์ทนี้นะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้อลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย